ธัญญ่า เบนซ์ พรชิตา โผล่กลางไอจี หนิง ปณิตา หลังเจอข่าวร้ายซ้ำสองในชีวิต กลายเป็นประเด็นใหญ่ของวงการบันเทิงเมื่อหนิง ปณิตามาเปิดใจครั้งแรก ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ ตอนหนิง ปณิตาเปิดใจเลิกไม่เลิก จุกอกผลกระทบลูกสาว พร้อมลั่น ฟ้องมือที่สาม และล่าสุดทางด้านหนิง ปณิตาเจอข่าวร้ายซ้ำสอง สูญเสียบุคคลสำคัญในชีวิต โดยเธอนั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า อาร์ ไอ พี Always in my heart ไหนใครว่าปีนี้ดวงดีมาให้ครบ ยังไหวอยู่ซึ่งบุคคลดังกล่าวคือคุณป้าของเธอ อีกทั้งงานนี้สองคนสนิทอย่างธัญญาธัญเรศ เบนซ์พรชิตา นั้นก็ได้โผล่กลางไอจีหนิง ปณิตาหลังเจอข่าวร้ายซ้ำสอง มรสุมถาโถมในชีวิต โดยธัญญาธัญเรศได้แสดงความคิดเห็นว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะหนิง ขณะที่เบนซ์พรชิตาได้แสดงความคิดเห็นว่าเสียใจด้วยนะคะ